กลมไหมกลมไหม กลมกลมเนาะ นี่คือการตัดแผ่นแหวน แผ่นแหวนรองสลักแมคโครนะฮะ ไอ้กลม ไม่ต้องขึ้นเครื่องกลึงเลยครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องคือไม่มีเครื่องกลึง นี่ฮะ
ไม่คือไม่ต้องเพราะไม่มีใช่ไหม
ครับเราซ่อมบุ้งกี๋ตัวนี้นะฮะ ซ่อมตัวนี้ ก็ หูบุ้งกี๋มันคดออกมาข้างนอกแบบนี้ฮะคดออกมา แล้วก็ทำการ เชื่อมตัวนี้แล้วก็ ตั้งแล้วก็ ใช้แม่แรงอัดออกไป เป็นบุ้งกี๋ที่ซ่อมนะครับซ่อมเอง แต่เป็นบุ้งกี๋ pc200 นะครับเอามาใส่โกเบ200สีเหลืองยังติดอยู่นะสีเหลือง ฟิตเลยบาส เนี่ยฟิตเลยบ่ ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เฟิกเนาะ ดูแหวนก่อนดูแหวนก่อนนี่ นี่ บางอย่างก็ต้องใช้เครื่องมือที่ทำขึ้นมาเองครับ วงเวียน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ พนักงานหยุด ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ